สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับทางผมเองก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริมของเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch กันอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ในคลิปล่าสุดที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของทาง Nintendo Switch 2 นะครับตัวรุ่นใหม่ที่กำลังจะออกปีหน้าเนี่ยก็เรียกว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยนะครับ ก็เรียกว่า เดี๋ยวเราก็คงจะได้มีข้อมูลมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับ แต่ในคราวนี้เรามาพูดเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่น Nintendo Switch ในตัวรุ่นปัจจุบันที่อยู่ในตลาดกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์เสริมที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หรือว่ามาทำการอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันว่ามันก็มีอยู่ด้วยนะครับ กับการเพิ่มขนาดหน้าจอของตัวเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ของเพื่อนๆเนี่ยให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นสูงถึง 11.6 นิ้วนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ ว่าหน้าจอมันเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นถึง 11.6 นิ้วนะครับ ดังนั้นคนไหนที่ชอบเล่นในโหมดพกพานะครับ ที่มองว่าตัวขนาดหน้าจอนั้น มันดูค่อนข้างที่จะเล็กไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไปหันซ้ายหันขวาไปเทียบกับเครื่องเล่นเกมพกพาสาย PC หรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมพกพาใหม่ๆ ที่กำลังจะออกมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Legion Go นะครับของ Lenovo หรือว่าจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่เอาไว้ใช้ในการ stream หรือว่าการ Remote Play ของตัวเครื่อง PlayStation 5 กับตัว PlayStation 5 PlayStation Portal นะครับ มันก็มีขนาดหน้าจอ LCD เนี่ยที่เริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าหากจะมาเทียบกับ Nintendo Switch นั้นก็ดูแล้ว เอ๊ะ มันดูเล็กไปหน่อยแล้วมั้งนะในตอนนี้นะครับ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ที่ผลิตมาจากบริษัท PNG นะครับของทางประเทศญี่ปุ่นเขานะครับ กับตัวรุ่นที่ชื่อว่า Pentax นะครับ Pentax นะครับ แต่ตัวสินค้าตัวนี้นะครับที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยยังไม่มีการปล่อยออกมาวางจำหน่ายนะครับ แต่ก็คาดว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานก็คงจะออกมาให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้เป็นเจ้าของกันนะครับ เรามาดูตัวข้อมูลกันนิดนึงแล้วกันนะครับ กับตัวอุปกรณ์เสริมหน้าจอ L จะว่าเป็น LCD ไหม เขาก็บอกว่าเป็นตัวชนิดหน้าจอเป็นแบบ XGA นะครับ ซึ่ง มันมีขนาดสูงถึง 11 ขนาดความกว้างเนี่ยสูงถึง 11.6 นิ้วเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกว่าขนาดของหน้าจอเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นได้ขนาดไหนนะครับ อันเนี้ยผมจะเอาวางเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าใครมี Surface นะครับ ก็ลองเอามาเทียบกันดูได้ อันนี้จะเป็นหน้าจอของตัว Surface นะครับ ซึ่ง Surface เนี่ยจะมีหน้าจออยู่ประมาณสัก 12 นิ้วนะครับ ประมาณเกือบ12 นิ้วนะครับอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกับตัวขนาดของตัวหน้าจอ ที่ของ Pentax เขาจะสร้างออกมานะครับ ก็คือ 11.6 นิ้วนะครับ ถ้าวางเทียบกันดูเห็นไหมครับ โอ้โห เรียกว่าหน้าจอเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาแบบเต็มตาเพื่อนๆแน่นอนนะครับสำหรับการเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมของทาง Nintendo นะครับ ที่กำลังจะออกมากับของ Pentax นะครับ ก็ ถ้ามองดูดีๆนะครับ มันก็คือตัวหน้าจอ LCD ที่เป็นแบบชนิด Portable นะครับ แบบพกพานั่นเองนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นหรือว่าใช้งานกันอยู่ แต่เขามาทำการปรับแต่งนะครับ ให้มัน เหมือนกับ support รองรับกับตัวเครื่องเล่นเกม พกพา Nintendo Switch เนี่ยให้แบบครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่นว่าในการใช้งานถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องประกบเข้ากับตัวหน้าจอของตัว Pentax ตัวนี้นะครับ ประกบเข้าไปปึ๊กเลยนะครับ แล้วก็รับสัญญาณตัวภาพและเสียงเนี่ยเข้าตัวพอร์ต HDMI นะครับ เชื่อมเข้าไป สู่ตัวหน้าจอPentax ของเขานะครับ แล้วก็ที่พิเศษก็คือในตัวด้านข้างซ้ายขวานะครับ ผมก็คาดว่าน่าจะทำเป็นตัวเบ้าสำหรับรองรับของตัว Joy-Con ให้เลยนะครับสำหรับตัวหน้าจอ LCD ตัวนี้หรือ การเพิ่มของตัว grip นะครับที่รองรับกับตัว Joy-Con ทั้งซ้ายและขวามาให้เลยนะครับ ดังนั้นจะทำให้การจับถือเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดมือมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าดูดีๆแล้วมันก็คือตัว หน้าจอพกพานั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันออกแบบมาแบบรองรับเข้ากับตัว Nintendo Switch ได้อย่างทันทีเลยนะครับ แล้วก็ที่พิเศษเลยก็คือมันก็รองรับการทัชสกรีนด้วยนะครับ แต่ทัชสกรีนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่ามันจะทัชสกรีนในตัวเกมได้เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ ต้องรอดูกัน แต่มันความพิเศษของมันตัวนี้ของตัว Pentax นะครับ ไม่ได้หมดอยู่เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้กับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อื่นๆ ที่จะมาเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้เชื่อมต่อเป็นจอภาพเสริมของตัวสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ซึ่งผมก็คาดว่าอุปกรณ์อะไรก็ตามที่ปล่อยสัญญาณภาพมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบUSB แบบ Type C นะครับ ก็สามารถที่จะ ส่งตัวสัญญาณภาพเนี่ยเข้ามาแสดงบนหน้าจอของตัว Pentax ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าความคุ้มค่าของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวราคานี้ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับว่าทางP&G เขายังไม่ได้ทำการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ ซึ่งทางผมเองเดี๋ยวจะเกาะติดนะครับ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ดังนั้นคนไหนที่กำลังเล็งๆเอาไว้นะครับกับอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ ก็คอยติดตามกันเอาไว้ให้ดีนะครับ แต่ว่าผมก็มองว่า ถ้าหากเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าขนาดน้ำหนักของตัวหน้าจอเสริมขนาด 11.6 นิ้วของ Pentax ตัวนี้เมื่อเข้ามาประกบกับตัว Nintendo Switch ปั๊บแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีก กี่กรัมนะครับอีกกี่กรัมนะครับหรือว่าอาจจะถึงขั้นกิโลเลยนะครับกิโลกรัมเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีขนาดน้ำหนักที่มากขึ้นเนี่ยการจับถือในการ พกพาเนี่ยในการเล่นพกพาเนี่ยก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยสะดวกมากสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้ต้องรอดูกันตอนตัวสินค้าออกวางจำหน่ายนะครับออกวางจำหน่ายนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับอุปกรณ์เสริมแบบเจ๋งๆนะครับของทาง Nintendo Switch นะครับที่กำลังจะออกมาสู่ตลาดนะครับและเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูข้อมูลตามที่ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ในตัวด้านล่างนี้ได้นะครับส่วนถ้าคนไหนที่มีข้อมูลที่อัปเดตมากกว่านี้นะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมในตัวคลิปนี้จนมาถึงช่วงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ